สวัสดีค่ะ เราจะเดินทางไปพร้อมกันในวันที่หิมะ <laughs> หิมะลงนะคะ ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศตามข้างทางไปด้วยกันนะคะ หิมะขาวๆแล้วก็กำลังตกนะคะ ตกตกแรงอยู่นะคะ ตอนนี้ พอเข้ามาก็เปียกนะคะเนี่ย ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ดูวิว โอ้ยพี่น้องเอ๋ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชมบรรยากาศข้างทางไปด้วยกันนะคะ ลบหนึ่งองศาค่ะวันนี้หิมะมารอบสอง เราขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะ เราไม่ได้ใช้มือถ่ายเซลฟี่นะคะ นี่เป็นกล้องหน้ารถค่ะ กล้อง กล้องมือถือเราตั้งหน้ารถนะคะ เราขับด้วยความระมัดระวังนะคะ ที่ประเทศสวีเดนเขาห้ามใช้ มือถือนะคะ ระหว่าง เราแค่ใช้ คำพูดเฉยๆ แต่เราไม่ประมาทนะคะ ระมัดระวัง ต้องขับช้าๆนะคะ พี่น้องคะ หิมะ ลงเยอะ เดี๋ยวจะลื่นไถลไปข้างทาง ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ สวยๆขาวๆกำลังลงเลยค่ะตอนนี้ โอ้ย ขับช้าๆนะพี่น้องมีรถตามก้นข่อยมา จะให้เขาขับไปก่อนดีไหมเนี่ยไม่อยากขับเร็ว โอ้ยคุณพี่ขาคุณพี่จะรีบไปไหนคะคุณพี่ คุณพี่ขา เดี๋ยวดิฉันจะหลบให้ค่ะ โอ้ยแปดสิบนู่นขับโอ้ยเนาะ หิมะหิมะให้ยิ่งลื่นๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะจอดให้คุณค่ะแป๊บนึงนะคะให้ถึงทางนี้ก่อน ขับไปบ่นไป โอ้ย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  จะรีบไปไหนกันก็ไม่รู้ หน่อยนี่เนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ยคอยละญาติ คอยละญาติพี่น้อง <laughs> เขาไม่กลัวเลยเขาขับไวไวตูดตามตูดน่ะ เขาตามตูดดิฉัน โอ้ยเขาเห็นได้ไงว่ามีคนสวยขับรถเนี่ย รีบตามตูดมาต้อยๆเลย ฮ่าฮ่า เดี๋ยวจะหลบให้ โอ้ยดูหมาค่ะพี่น้องเห็นหมาไหมยังวิ่งเล่นกันเฉยเลยโอ้โอ้คือหมาม้าคือคักลายยอยักษ์เขี้ยวใหญ่เห็นไหมวิ่งกันโอ้ย ห่วย ม้าก็ยอม เราจะหลบให้เขาก่อน ไปก็ไปก่อนโลด เฮ้ยเนาะคือหลายนะที่จับตบตูดคอยนี่แหละ เราที่หลบให้เพิ่นก็เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เราย่านเราไม่ได้ไป เอาไปโลดไปก่อนไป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 คำน้อย คักเลยเนาะเจ้านี่เนาะ ไปโลด จะรีบขับไปไหนก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่พอเลยเราไปหน่อยขับห้าสิบหกสิบเองโอ้ยเนาะ ขับไปบ่นไปนะคะ ก็รู้อยู่ว่าหิมะตกจะขับรีบไปไหนก็ไม่รู้ อารมณ์เสียหมดเลยนะคะดูสิ ให้พี่น้องชมความขาวของหิมะก็ไม อารมณ์เสียกับรถจี้ตูด ไม่รู้จะรีบไปไหน ขับกินลมชมหิมะอย่างเราไปเรื่อยๆเนาะ จะทันงานไหมเนี่ย <laughs> จะทันงานไหมเนี่ย ขับกินลมชมหิมะไปเนี่ย <laughs> พี่น้องค่ะไม่ได้ใช้มือถือถือนะคะ เป็นแค่ตั้งนะคะ แต่ใจเราก็จดจ่ออยู่ข้างหน้านะคะ พี่น้องค่ะ อืด เอ้ยขับไปเร็วๆแล้วก็ไปเบรก ค่อยๆไปก็ได้ คุณขาคุณจะรีบไปไหนคะคุณ โอ้ยสวยๆค่ะสวยๆ ลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมาพัดพา คุมหัวใจ เป็นจังใด น้อคนบ้านไกล คงเหงาหัวใจคือกันบ่ ห่มผ้าแด่เด้อยามนอน พักผ่อนหลายๆหูบ่ ทางนี้หิมะตกหลายแท้ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย นี่ถนนตรงนี้ที่ไม่มีหิมะเพราะว่ามีต้นไม้นะคะบังหิมะลงถนนนะคะ ต้นไม้รับไปเต็มๆเลย เราไม่ได้ขับความเร็วขนาดสองร้อยเจ็ดนะคะพี่น้อง เราขับแค่หาสิบห้าค่ะ หาสิบห้านะคะ ต่เอานะคะแถวนี้ สังเกตตรงนี้หมู่บ้านนี้ไม่ค่อย ตกหนักเท่าหมู่บ้านเรานะคะ ดู ดูจาก พื้นพื้นหญ้านะคะเบิดพื้นหญ้าข้างทาง ไม่ค่อยลงเยอะ แต่แถวแชตตินสต็อปลงเยอะ ตรงนี้ลงพอประมาณ ลงหย่อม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 